ต่อมาเรามาทำความรู้จักเครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องเป่าลมไม้ ปิโกโล ฟลุต รีคอร์เดอร์ โอโบ คลาริเนต บาสซูน แซกโซโฟน บาริโทนแซกโซโฟน ปิโกโล ฟลุต รีคอร์เดอร์ เสียงเกิดจากเป่าลมผ่านท่อ คลาริเนต แซกโซโฟน บาริโทนแซกโซโฟน เสียงเกิดจากเป่าลมผ่านลิ้นเดี่ยว โอโบและบาสซูนนั้น เสียงเกิดจากการเป่าลมผ่านลิ้นคู่ เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องลมทองเหลือง คอร์เนต ทรัมเป็ต เฟรนช์ฮอร์น คอร์เนต ทรัมเป็ต เฟรนช์ฮอร์น เป็นเครื่องลมทองเหลืองที่มีเรนจ์เสียงสูง ทรอมโบน ยูโฟเนียม ทูบา ซูซาโฟน ทรอมโบน ยูโฟเนียม ทูบา และซูซาโฟน เป็นเครื่องลมทองเหลืองที่มีเรนจ์เสียงต่ำ เครื่องดนตรีสากลประเภทเครื่องลิ่มนิ้ว ออร์แกน ฮาร์ปซิคอร์ด คลาวิคอร์ด เปียโน แอคคอร์เดียน คีย์บอร์ดหรือเปียโนไฟฟ้า เมโลเดียน
ภาระงานในวันนี้นะครับ ให้นักเรียนทำใบงานที่ 2.3 นะครับ ให้นักเรียนดูภาพแล้วเขียนชื่อเครื่องดนตรีลงในตารางให้ถูกต้อง นี่จะเป็นตัวใบงานนะครับ นักเรียนสามารถปริ้นออกมาทำก็ได้ หรือทำลงในสมุดก็ได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะครับ บ๊ายบาย